สวัสดีค่ะศิตังHuaHinLand House ค่ะ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงสวยๆในเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็จะใกล้ๆกับอำเภอกุยบุรีนะคะ เส้นทางการเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ถึงแปลงที่ดินก็ประมาณ 250 กิโลเมตรค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมงนะคะ และจากจุดนี้นะคะก็จะใกล้อำเภอกุยบุรีเพียง 2 กิโลเมตรเองนะคะ โซนนี้นะคะก็จะห่างจากตลาดกุยบุรี 1.5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากทะเลเพียง 3.5 กิโลเมตรเองนะคะ ก็จะเดินทางประมาณ 5 นาทีก็ถึงหน้าหาดแล้วนะคะ โซนนี้นะคะก็จะใกล้หน้าหาดนเรศวรแล้วก็หน้าหาดกุยบุรีด้วยนะคะ แปลงนี้ค่ะก็จะอยู่ในโซนอำเภอเมืองนะคะ และเป็นโซนที่ติดต่ออำเภอกุยบุรีค่ะ ซึ่งเราเดินทางมาอำเภอกุยบุรีก็ใกล้มากๆเลยนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรเองค่ะ และจากจุดนี้นะคะเข้าตัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ประมาณ 32 กิโลเมตรนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะจากจุดนี้นะคะ เดินทางไปอำเภอหัวหินประมาณ 68 กิโลเมตรนะคะ ก็ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเองนะคะ ถ้าเราเดินทางจากหัวหินมาถึงแปลงที่ดินนะคะ โซนนี้ค่ะห่างจากถนนเพชรเกษมนะคะ ประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ และเส้นทางการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ จากสี่แยกกุยบุรีนะคะ เดินทางมาจนถึงจุดนี้นะคะ ประมาณ 3 กิโลเมตรกว่าๆเองนะคะสำหรับเส้นทางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางเลียบริมทะเลนะคะ มาจากอำเภอปราณบุรี 300 ยอด แล้วก็อำเภอกุยบุรี แล้วก็มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นเขตอำเภอเมืองค่ะ ในโซนนี้นะคะก็จะใกล้หาดนเรศวรนะคะ ซึ่งเราเดินทางไปที่หน้าหาดนะคะ ไปเล่นน้ำทะเลหรือว่าไปเดินเล่นหน้าชายหาดได้นะคะ ก็ห่างจากหาดประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะคะ เส้นทางการเดินทางนะคะ ก็สามารถที่จะขับรถยนต์ส่วนตัวหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ โดยเป็นเส้นทางถนนลาดยางและถนนคอนกรีตตลอดเส้นทางเลยค่ะ พื้นนี้นะคะก็จะเป็นที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่หรือ 400 ตารางวาค่ะ จะเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้รูปแปลงที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดถนน2ด้านค่ะ ด้านหน้าที่ดินนะคะก็จะติดถนนคอนกรีตและด้านข้างก็จะติดถนนคอนกรีตค่ะ เราเดินดูบรรยากาศรอบแปลงที่ดินนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นด้านข้างแปลงที่ดิน ซึ่งจะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ ก็จะเห็นแนวเขตชัดเจนนะคะ ซึ่งจะมีหลักโฉนดรอบแปลงที่ดินให้เราเห็นรอบแปลงที่ดินอย่างชัดเจนเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ พื้นที่นะคะก็จะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยม ด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะหันไปทางทิศใต้ค่ะ และด้านข้างแปลงที่ดินนะคะ ก็จะหันไปทางทิศตะวันออกและตะวันตกค่ะ แปลงที่ดินนี้นะคะ ก็จะมีต้นมะพร้าวอยู่ในพื้นที่ประมาณ 20 ต้นได้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เรียบเสมอกันนะคะ โซนนี้ค่ะจะเป็นโซนที่น้ำไม่ท่วมนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็เงียบสงบนะคะ บรรยากาศดีค่ะ และรอบๆแปลงที่ดินก็จะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยนะคะ จะเป็นแหล่งชุมชนค่ะ ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่บรรยากาศดีนะคะ อยู่ในเขตตำบลบ่อนอก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบค่ะ และจากจุดนี้นะคะ จากแปลงที่ดินไปในตลาดกุยบุรีนะคะ ก็ประมาณ 2 กิโลเมตรเองนะคะ และจากจุดนี้นะคะเดินทางไปเซเว่นมินิมาร์ทนะคะ ก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตรเองค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลกุยบุรีด้วยนะคะ ไปโรงพยาบาลกุยบุรีนะคะ ประมาณ 4 กิโลเมตรเองนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่เดินทางสะดวกสบายค่ะ หน้าแปลงที่ดินค่ะ มีความกว้างประมาณ 31 เมตรนะคะ ด้านข้างก็ลึก 44 เมตรค่ะ และท้ายที่ดินจะกว้าง 38 เมตรนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปลูกที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านพักบ้านตากอากาศได้สบายๆเลยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวนะคะ ด้านหน้าและด้านข้างก็ไม่ติดเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ท้ายที่ดินนะคะ ก็จะติดเพื่อนบ้านใกล้เคียง และด้านข้างอีกด้านหนึ่งจะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่สวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้ที่ดินพื้นที่ประมาณ 1 ไร่นะคะ แปลงนี้นะคะก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ ซึ่งจะห่างทะเลก็ประมาณ 3 กิโลเมตรกว่าๆเองค่ะ และไม่ไกลจากตลาดด้วยนะคะ และจากจุดนี้นะคะก็ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนมากนักนะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่ 1 ไร่นะคะ ด้านหน้าก็กว้างประมาณ 30 กว่าเมตรนะคะ ลึกก็ 40 กว่าเมตรนะคะ ก็เป็นที่ดินที่รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลยค่ะ เราเดินดูรอบแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ ก็จะเห็นเสาหลักโฉนดชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้ รอบแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่ยังอยู่ในเขตอำเภอเมืองอยู่นะคะ แต่จะเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอกุยบุรีค่ะ เราเดินมารอบแปลงที่ดินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านข้างแปลงที่ดินก็จะเดินไปดูตรงท้ายที่ดินกันนะคะ ให้เห็นหลักโฉนดชัดเจนตรงจุดนี้นะคะ สำหรับแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เรียบเสมอกันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีต้นมะพร้าวทั้งหมดประมาณ 20 ต้นได้นะคะ ก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ แต่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับถมเล็กน้อยเพื่อที่จะปลูกบ้าน อันนี้ก็จะเป็นท้ายที่ดินนะคะ ก็จะเห็นแนวเขตหลักโฉนดชัดเจนเลยนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ หรือว่า 400 ตารางวานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ สี่เหลี่ยมด้านเท่ากันเลยนะคะ ตรงท้ายที่ดินตรงจุดนี้นะคะ ก็จะใกล้เคียงกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ด้านท้ายที่ดินค่ะ แปลงนี้นะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตและด้านข้างนะคะ ท้ายที่ดินที่เราเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างประมาณ 38 เมตรค่ะ จุดนี้ค่ะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเยี่ยมชมแปลงที่ดินก็สามารถติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0631589982 นะคะ ติดต่อมาที่ศิตังHuaHinLand House นะคะ และสามารถที่จะแอดไลน์หรือ WhatsApp ได้เช่นเดียวกันนะคะ ท้ายคลิปค่ะก็จะมี QR code นะคะ ให้สแกนแอดไลน์ได้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ สามารถเยี่ยมชมที่ดินได้เลยค่ะ ขวามือของเราก็จะเป็นถนนคอนกรีตเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เราก็เดินมาด้านข้างแปลงที่ดินนะคะ ที่ติดถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งนะคะ แนวลึกตรงนี้ก็ประมาณ 44 เมตรค่ะ ถนนนะคะก็กว้างประมาณ 4 เมตรนะคะ ขับรถได้สบายๆเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่สวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดี ท่านใดที่สนใจที่แปลงเล็กๆนะคะเพื่อที่จะปลูกบ้านพักหรือว่าซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาเพียงหลักแสนเองนะคะสำหรับแปลงนี้ก็ขายราคาเบามากๆเลยค่ะ
แปลงนี้ค่ะเจ้าของขายเองนะคะ
ติดต่อสอบถามเยี่ยมชมได้เลยนะคะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ท้ายที่ดิน เดี๋ยวเราจะเดินข้างแปลงที่ดินตรงนี้นะคะ ไปด้านหน้าแปลงค่ะ
ก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งจะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ในโซนนี้นะคะ น้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประปาภูมิภาคอำเภอกุยบุรีนะคะ ก็จะเป็นน้ำประปาที่ใสสะอาดนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้ก็สามารถที่จะปลูกที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศได้สบายๆเลยค่ะ ก็บรรยากาศดีนะคะ ตรงนี้เราเดินมาด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ อันนี้ก็จะเห็นมาดน้ำประปาซึ่งเป็นน้ำประปาภูมิภาคนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แปลงนี้ก็ขายราคาเบามากๆเลยนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่ศิตัง HuaHinLand House ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ ก็จะมีที่ดินสวยๆ ราคาเบาๆมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นผืนใหญ่ผืนเล็กนะคะ แล้วแต่ ความชอบของแต่ละท่านนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะคะ หรือว่าเส้นทางการเดินทางนะคะ แปลงนี้นะคะขายราคาเบาๆเลยค่ะ ก็จะเป็น เจ้าของขายเองนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ 0631589982 ค่ะ เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายนะคะ ก็จะเป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตตลอดเส้นทางเลยค่ะ จากสี่แยกกุยบุรีเข้ามานะคะ จนถึงแปลงที่ดินตรงนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะคะ เดินทางไปเซเว่นมินิมาร์ทสบายๆเลยนะคะ เพียงกิโลเมตรกว่าๆเองค่ะ ในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่สามารถที่จะไปตลาดจับจ่ายใช้สอยสินค้าต่างๆ ได้ใกล้ๆเลยนะคะ ก็ไม่ไกลจากร้านค้าและแหล่งชุมชนนะคะ สำหรับเส้นทางการเดินทางนะคะ ท่านใดที่ เดินทางโดยสารรถไฟนะคะ ก็สามารถที่จะมาลงสถานีรถไฟกุยบุรีได้เลยนะคะ แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถรับจ้างมาที่แปลงที่ดินนะคะ ได้สบายๆเลยค่ะ ก็สามารถที่จะซื้อเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะ อยู่ในยามเกษียณหรือว่า ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศสักหนึ่งหลังก็ได้เลยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็ขายราคาหลักแสนนะคะ ราคาเบามากๆเลยค่ะ รายละเอียดต่างๆจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถกดดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะศิตัง HuaHinLand House ดูบ้านดูที่ศิตัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ